ตกลงได้ข้อมูลแล้วค่ะทุกคน ข้อมูลก็คือ อาหารเช้าของเรา ก่อนที่จะออกต่อนะคะ ออกอีกแล้วค่ะทุกคนหลังจากทานอาหารที่โรงแรม ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เกาะอยู่นะคะ แล้วก็ คุยกับลุงว่าจะไปเที่ยวเรือเมื่อวานเนี่ยเขาไปถาม ข้อมูลของเขา เขาบอกว่าจะมี วันละรอบ ทีนี้ ก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อตั๋ว ที่ไม่ได้ซื้อตั๋วเลย ไม่ได้จองตั๋วเลยก็เพราะว่า ลมมันแรง เขาบอกว่าลมมันจะแรง ตอนเช้าก็จะมีฝน แต่เรือมันออกตอนบ่าย ตอนบ่ายฝนมันก็ไม่มีแล้ว แต่ว่าลมมันแรง คุณลุงก็เลยไม่แน่ใจว่า จะไปเรือดีไหม แกก็ถามว่า เรือจะออกไหม ทางคนให้ข้อมูลก็บอกว่าเรือออกไม่ออกก็ต้องดูพรุ่งนี้ แต่ถ้ามันออกไม่ได้จริงๆ เขาก็จะคืนเงินให้ เขาว่าอย่างนั้น เพื่อความที่ไม่อยากให้มันยุ่งยาก คุณลุงเลย ไม่จองค่ะ ไม่จอง คุยกันอยู่พักหนึ่ง แกตัดสินใจไม่จอง แกบอกว่าดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า เพราะว่าการที่จะคืนเงินให้ก็ไม่รู้ว่าจะคืนให้เลยหรือเปล่า หรือว่าวันหลังหรือว่ายังไง กลัวมันจะยุ่งยากนะคะ เพราะว่า เราก็จะเดินทางต่อ ออกจากที่นี่ พรุ่งนี้แต่เช้า เผลอๆไม่ได้เงินนะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางแล้วเงินออกไม่ทัน แล้วมันก็เสียดาย ก็เลยจะไปที่ ที่ information ถ้ามีตั๋ว ก็จะไปนะคะ จากที่นี่นะ ไม่เป็นมองไปแล้ว ถึงที่นู่นแล้ว ท่าเรือแล้วนะคะ ทุกคน มองไปแล้ว แล้วก็เห็นว่า เออ คนนั่งรอกันเต็มเลย เขาอาจจะไปเที่ยวเรือ เราก็เลยกะว่าจะไปซื้อตั๋วแล้วก็จะขึ้นเลย ไม่ต้องจองล่วงหน้า มันจะสะดวกกว่า ต่อการคืนเงินนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเองดูอากาศ วันต่อวัน ค่ะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ ไม่ใช่เรือลำนี้นะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เรือลำใหญ่จังเลย เรือเที่ยวเกาะ คนจะเที่ยวเกาะเยอะขนาดนี้ใช่เหรอ ทุกวันทุกวัน แต่ว่าเอ่อนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ไปค่ะ คุณลุงก็เดินนำหน้าไปก่อนละ เพื่อที่จะไปถามข้อมูล แล้วก็กะว่าจะซื้อตั๋วเลยค่ะ ถ้าตัดสินใจว่าจะไปก็ซื้อตั๋วเลย ไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเรือลำนี้ที่เราจะไปมันเป็นเปิดนะคะ เปิดด้านหน้าแล้วก็เปิดด้านบนเรืออย่างเงี้ยค่ะ ไปรอบเกาะนี้เลย พอเรามาถึง information นะคะ มันก็จะมีสามที่ สามที่ แล้วเขาบอกว่าวันนี้เรือไม่เดิน ลมแรงค่ะ ลมแรง ส่วนคนที่นั่งอยู่บนนี้ก็อาจจะไปแค่สองที่ อีกที่หนึ่งนั้น ไม่รู้นะ ไม่ได้ถามนักท่องเที่ยวก็ กะเอาเองอะค่ะ เนี่ย นี่สถานที่นะคะเนี่ย ชื่อสถานที่ตกลงเรือไม่เดินค่ะ เรือไม่เดิน เราก็ไม่ได้ไปเที่ยว ตกลงไม่ได้ไปเที่ยวเลย ก็คงจะอยู่แถวๆนี้ค่ะ ทุกคน อากาศก็ดีนะ แต่ว่าไปก่อนนี่ลมแรง อดเลย ตกลงได้ข้อมูลเลยค่ะ ทุกคน ข้อมูลก็คือเรือไม่ออกนะคะ แล้วตอนนี้คุณลุงตัดสินใจคุยกับแม่เพนแล้วเราก็ตัดสินใจจะไปรถเมล์ธรรมดาไปสถานที่ที่หนึ่ง เออคือไม่เดิน ทางเรือ แต่เราก็จะเดินทางบกค่ะ ไปค่ะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังกำลังจะเดินไปที่ป้ายรถเมล์ โอ้โห นักท่องเที่ยวจะขึ้นรถนะคะทุกคนนี่ เรือมันไม่วิ่ง เรือไม่วิ่งนะคะ นักท่องเที่ยวแย่งกันขึ้นรถบัส ไม่ได้ไปทางน้ำก็ไปทางบกกันค่ะ คุณลุงกำลังซื้อตั๋วค่ะ ซื้อตั๋วไปคันหลัง รถบัสเต็มค่ะ เต็มคันรถเลย ยืนแน่นเลย เพราะว่าเขาจะไปเที่ยวกัน เรือไปไม่ได้ก็จะไปทางรถกันค่ะ เหมือนกับไม่เป็นกับคุณลุง ทีนี้เรารอเที่ยวหน้าก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานไหม ดูก่อนค่ะ ขึ้นรถเมล์แล้วค่ะ วิ่งชนกัน คนมาเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย วิ่งชนกันทั้งคนบ้านเขาแล้วก็คน อ่า นักท่องเที่ยวรถเต็ม เพราะว่า ส่วนมากอะรถอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวเยอะคนเยอะๆให้ที่นั่งน้อยที่สุด ให้ยืนเยอะที่สุด เพราะว่ามันบรรจุคนได้เยอะกว่า ตอนนี้ขึ้นรถแล้ว คุณลุงยืน กำลังลงรถอยู่ค่ะ คุณลุงกำลังลงมา เราก็ถึง จุด เที่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ใช่จุดเที่ยว ก็เป็นจุดเที่ยวของเรา ขึ้นมาบนเขาเลยนะคะ บนอิตาลี นี่ก็เป็นภูเขาสถานที่ที่หนึ่งที่สวยที่ เอ่อเขาแนะนำให้นักท่องเที่ยวมาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็คือมันจะสวยตลอดทางเลยนะทุกคน สวยตลอดทางเลยแต่ว่าถ่ายไม่ได้อ่ากระจกอ่ะเป็นเป็นบานสีดำ อุ้ยสวยงามมากเห็นไหมคะทุกคน สวยงามมากเลยบรรยากาศดี โหคลื่นแรงเสียงคลื่นโครมโครม อยู่ข้างหน้า โหเสียงคลื่น สวยงามไหมคะสวยงามมาก สวยงามมากค่ะต้นว่านหางจระเข้โหต้นยักษ์ใหญ่มหึมา เต็มเลยค่ะมันขึ้นเองนะเนี่ยไม่มีใครมาปลูกนะคิดว่านะ เนี่ยแล้วลูกมันเต็มเลยนี่ ลูกมันขึ้นเต็มเลย มันมันทนแดดทนฝนนะ เนี่ยน่าเอาไปปลูกอยู่บ้านนะเนี่ย มันปลูกง่ายแต่ต้นใหญ่น่าดูเลยเห็นกันกับแม่มัน เดี๋ยวพ่อมันแม่มัน <laughs> โอ้ใหญ่มากเลย ไม่น่าเลยเวลาเขาเอาไปทำขายอ่ะ เขาได้เยอะดูโคนมัน เนี่ยโคนมันดูสิคะ โคน โคนใหญ่มากเลย แต่ไม่เข้าไปข้างในมันมีรั้วเดี๋ยวถ่ายดู เนี่ยค่ะเข้าไปไม่ได้ก็ห้ามเข้า ใช่ของเราอันนี้มันติดกับฝั่งทะเลสวยงามมากค่ะ มันเกิดเองนะเนี่ยโห ถ่ายให้ดูทิวทัศน์ค่ะทุกคน อืมทิวทัศน์สวยงามมากๆอันนี้ธรรมชาติค่ะ เสียง เสียงคลื่นทะเลโครมโครม โอ้โหเสียงมันนะ มันเสียงเหมือนฟ้าร้องเลยอ่ะ สวยงามไหมคะทุกคนสวยงามมาก มันเสียงฟ้าร้องนะ ดูรอย รอยเกาะมันพังหรือว่าหินมันพังลง มันตัดลงเลยอ่ะ เลย น้ำมันเซาะลงเซาะลง ลมแรงนะคะวันนี้ลมแรงมาก